จะแซงแล้วพ่อจะแซงพ่อจะแซงพ่อจะแซง
พ่อถึงก่อน ไปพามันไปฝั่งนู้นไปค่ะลูก นี่นะครับโอ้โหหน่วยกู้ภัยนะครับณชาหน่วยกู้ภัยนะครับกำลังเอาไดโนเสาร์ข้ามฝั่งไปนะครับไดโนเสาร์มารับลูกแล้วจริงๆด้วยนะ โอ้โหณชาพาไดโนเสาร์ไปส่งแม่ใช่ไหม
Baby Shark หายใจในน้ำได้นะคะ น้ำก็ไม่เข้าตาว้าวตา
ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ สวัสดีครับวันนี้น้องณชามาเล่นอะไรมาเล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร เล่นน้ำหนาวไหมหนาวไหม หนาวไหมลูก ไม่หนาวเพราะวันนี้น้ำอุ่นๆนะครับนี่ทุกคนน้ำอุ่นๆนะโอ้โหว่ายน้ำไปแล้วนะ ว่ายน้ำเป็นแล้วเหรอเนี่ย เด็กๆต้องใส่นี่ด้วยนะครับปลอกแขนชูชีพสำหรับลอยน้ำของเด็กนะครับ ทำให้ว่ายได้เลยใช่ไหมน้องณชา ไดโนเสาร์ทีเล็กกับปลาวาฬน่ะมันอยากข้ามฝั่งไปทางนู้นน่ะ ทำยังไงดีอ่ะดูดิ ฝั่งมันไกลไหมดูดิไกลไหมดูมันว่ายน้ำไปไม่ได้หรอกเนี่ยไกลขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าน้องณชาต้องช่วยแล้วล่ะน้องณชามาช่วยก่อนเร็ว มาช่วยก่อนเร็วมาช่วยปลาวาฬกับไดโนเสาร์ข้ามฝั่งก่อนเร็ว มันจะข้ามไปหาแม่มันนะ มาช่วยก่อนเร็ว โอ้ปลาณชากระเด็นมาเกยตื้นแล้วปลาณชามาเกยตื้น ปลาณชามาเกยตื้นแล้วมาช่วยปลาหน่อยเร็วปลาเกยตื้น เร็วเร็วเร็วมาช่วยปลาเร็วปลาเกยตื้นอยู่เนี่ยเร็วเร็วเร็วมาเลยปลาเกยตื้นแล้วเร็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 ว เย้ เฮ้ยมันกระดุกกระดิกด้วย เอาปลาไปว่ายน้ำด้วยปลาไปว่ายน้ำไดโนเสาร์ไปว่ายน้ำด้วยสิ โอ้เอาปลาไปว่ายอย่างเดียวเลยเหรอไม่เอาไดโนเสาร์ไปเหรอ นี่นะครับณชาช่วยปลาเกยตื้นมาแล้วนะครับ ไม่ นี่เป็น rescue นะครับช่วยปลาเกยตื้นมาปล่อยใช่ไหมมาปล่อยกลางทะเลเลยใช่ไหม โอเคณชาไปเอาไดโนเสาร์ข้ามฝั่งมาด้วยลูกไดโนเสาร์มันข้ามฝั่งไม่ได้โอเคช่วยปลาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ ไปเอาไดโนเสาร์ข้ามฝั่งมาด้วยค่ะ ไดโนเสาร์มันอยากข้ามฝั่งแต่มันข้ามไม่ได้เห็นไหมมันแอบอยู่ในกระป๋องน้ำเนี่ยปะคะ น่าสงสารมันจังเลย
ไปสักไดโนเสาร์ก่อนนะ
เอาไดโนเสาร์อยู่ก่อนแล้วไปไหนทำอะไรก่อนคะ เอาอาบน้ำมันก่อนใช่ไหมเพราะว่ามันสกปรกต้องอาบน้ำมันก่อนใช่ไหม <laughs> เอ้ยไดโนเสาร์ดำน้ำไปแล้วเฮ้ยไดโนเสาร์ดำน้ำได้เหรอ ไปพามันไปฝั่งนู้นไปค่ะลูก นี่นะครับโอ้โหหน่วยกู้ภัยนะครับณชาหน่วยกู้ภัยนะครับกำลังเอาไดโนเสาร์ข้ามฝั่งไปนะครับ ไปส่งอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม ไปหาแม่มันใช่ไหม ใช่ไหมคะ ไปหาปลาวาฬ นั่นไงแม่ไดโนเสาร์มารับลูกแล้วจริงๆด้วยนะ โอ้โหณชาพาไดโนเสาร์ไปส่งแม่ใช่ไหม โอเคแม่ไดโนเสาร์ก็อยู่กับลูกไดโนเสาร์แล้วนั่นเดินไปแล้วเดินไปแล้ว เดินลงสระว่ายน้ำไปเลย <laughs> เดี๋ยวเช้าแข่งกับพ่อนะโอเคไหมใครไปถึงคนรู้ก่อนชนะรู้ป่ะ
โอเค เอาละนะ 1 2 3เอาณชาแซงไปแล้วณชาแซงณชาแซงณชาเร็วเร็วณชาเร็วเร็วพ่อจะแซงแล้วพ่อจะแซงพ่อจะแซงพ่อจะแซง
1 2 พ่อถึงก่อนแน่นอนพ่อถึงก่อน เย้ อะไรอะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไร อะไร
พ่อถึงเสื้อพ่อขี้โกงเปล่า พ่อขี้โกงเหรอ
พ่อโกงเหรอ
โอ
เหรอเมื่อกี้ใคร้จะถึงก่อน
ย
เอาเหรอเมื่อกี้พ่อทำยังไงพ่อทำยังไง
พ่อทำให้คุณนะ
โอ้
โอ้โห
โห
เสียใจมาก
เล่นแบบเมื่อกี้ไม่ดีใช่ไหมเล่นไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีไม่ดี
โอ้โอเคพ่อขอโทษนะโอ้โหขอโทษนะ ไปเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ห้ามโกงกันนะพ่อห้ามโกงนะ
ได้ โอเคโอเคพ่อไม่โกงละ
โอเคนะพ่อไม่โกงเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นับ เดี๋ยวให้แม่เป็นกรรมการโอเคนะ ข้างๆอยู่ข้างๆกันโอเคโอเค้
โอ เอา Are you ready?
อยู่ในนี้
Are you ready? 1 2 3 let's go. เอาเร็ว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 โอ้โหณชาแซงแล้วณชาแซงแล้วณชาแซงแล้วณชาแซงพอว่ายน้ำมาแล้วมาเข้าแล้วเย้ใครถึงก่อนณชา
ใครถึงก่อน
ใครถึงก่อน
ว่ายมาเร็วมาหาพ่อเร็ววันนี้เล่นคนเดียวเลยนะครับไม่มีใครในสระเลยน้องอาชาเล่นอยู่คนเดียว นี่ไม่มีใครเลยเห็นไหม เฮ้ยณชา พ่อเห็นเหมือนกระดองปลาฉลามหรือเปล่าปีกขี้ปลาฉลามน่ะ เนี่ยมันว่ายไปก็ว่ายมาเนี่ยทุกคนดูสิ มันว่ายไปทางนี้อีกแล้วเนี่ย เฮ้ยปลาฉลามมาอยู่สระว่ายน้ำหมู่บ้านเราได้ไงเนี่ย ไม่ใช่ ปลาฉลามมาอยู่ในหมู่บ้านเราได้ไงสระว่ายน้ำหมู่บ้านเราได้ไง
ไม่ใช่มันต้องอยู่ตรงทะเล
ใช่แล้วมันมาได้ไงเพราะว่าเราจะต้องจัดการแล้วล่ะ
มันหลงทางไหมนะ
มันหลงทางเพราะเราจะต้องจัดการไล่มันไปแล้วล่ะนะไม่งั้นเดี๋ยวมันกัดคนในหมู่บ้านเราโอเคไหม โอเคโอเค ณชาปล่อยพลังเวทมนต์ โอ้โห นี่ครับเวทมนต์พลังของน้องณชาครับ เย้ ปลาฉลามมันหายไปแล้วนะโดนเวทมนต์น้องณชาเข้าไป โอ้โห เย้เก่งจังเลยนะโอ้โหมาว่ายน้ำสบายใจแล้วนี่ในนี้ก็ไม่มีฉลามอีกแล้วเย้ เฮ้ย เมื่อกี้ณชาจัดการปลาฉลามไปอ่ะ มันมีอะไรลอยเกยตื้นมาตรงนี้ด้วยน้องณชาไหนดูใกล้ๆนะมันคืออะไรนะ เฮ้ยทำไมมีหน้ากากเบบี้ชักมาให้ด้วยอ่ะ อันนี้มันเป็นรางวัลที่เราจัดการฉลามหรือเปล่าลูกใช่ไหมโอ้ไหนเรามาหยิบมาดูซิมันคืออะไรหยิบดูซิ ว้าวมันคืออะไรอ่ะจัดการปลาฉลามได้ปุ๊บมีอะไรมาให้เราเลยของวิเศษอะไรเนี่ย
เสร็จตรงน้ำ
นี่มันหน้ากากไหนดูสิ หน้ากาก Baby Shark ดำน้ำเหรอ ว้าวไหนพ่อดูสิโอ้โห เมื่อกี้เรา จัดการปลาฉลามไปได้หน้ากาก Baby Shark มาเลยนะโอ้โหเป็นรางวัลในการจัดการฉลามให้สระหมู่บ้านนะครับ อาชาลองใส่ไหมลองใส่หน้ากาก Baby Shark ไหมนี่ไงน้องอาชาใส่หน้ากาก Baby Shark แล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะดำน้ำเป็นฉลามแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพอใส่ปุ๊บแล้วก็ปิดลงมาอย่างนี้นะปุ๊บมันก็จะดำน้ำได้เลยใช่ไหม โอเค
นี่นะคะ Baby Shark หายใจในน้ำได้นะคะน้ำก็ไม่เข้าตาว้าวตา พ่อกลายเป็น shark ไปแล้ว ณชาไม่กลัวความหนาวเพราะอะไรคะ ไม่รู้ ไปเร็วไปหา shark ไป shark พ่อไป ไปใส่เสื้อชูชีพไปว่ายน้ำกับพ่อไป ไปเอาชูชีพมา ถ้ากลัวจม โอเคไป โอเค ไปไป เอาแล้วนะไหนโชว์ว่ายน้ำให้ดู โอ้โห ไปเลยเอาละครับ ตืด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  เอาละครับ
พ่อเอง
ณชาว่ายน้ำสิก็ต้องว่ายน้ำหนีฉลามเร็ว นั่น ขึ้นเลย ว้ายฉลามมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มค่ะ
งั้นคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมอะไร โอเคอย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้องอาชาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของน้องอาชาต่อไปโอ้ปลาดำน้ำปลาดำน้ำปลาดำน้ำ <laughs>